มามาพี่น้อง กินข้าวกินข้าว โอ้ลาบปลาดุกลาบปลาดุกโอ้น่ะลาบปลาดุกกับแกงเส้นบ่ มึง ลาบปลาดุกใส่ขามึงผักมึงผักตัวปี มา ข้าวฮ้อนๆมาอู้บ่เห็นบ่ตัวปีบ่เป็นหยังดอก เอานวลนวล แกงเส้นกันเมื่อคืน ข้าวเหนียวเนี่ย เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียว ข้าวถึกล่มหมดเนี่ย ฮะ อืม อืม ที่เราว่าเป็นลิ้นได้เนาะ นึกว่า เอาลูกผม เขาจะมาติดมือ เป็นหยังติ ที่จริงน่ะ หัวคนน่ะมันมีน้ำมันเนี่ย มันลูบหัวแล้วมันก็เขามันมีน้ำมันก็บ่ติดมือเนาะ โบราณ เพิ่นว่า ข้าวติดข้าวเหนียวจังซี้ แตกเสือแตกเสียเกิดสงคราม บ่มีข้าวกิน อย่ากินทิ้งกินขว้างผู้เฒ่าบอกเนาะ ข้าวจะกินทิ้งกินขว้าง ซ้ำนี่ติดหีหมามากก็ได้ยัง กินเนื้อ ผู้เฒ่าบอกไป ไปหวัดดีพี่น้องไปหวัดดีเด้อครับ อีหลีเด้อ
มันจะไม่
ฮะ เป็นหยังเจ้าคือใส่หมวกวะเด้ ก็เจ้าบวชให้ข่อยอันเด้ บ่อุ้ยบ่แม่นบวช
แถมหัว
แม่ให้เงินมันอยู่ ก็ได้ ก็เลยไป ตัดเองรถเฒ่า อยู่ได้หลายอยู่ได้โดนพร้อม ไปให้ร้านที่เจ้าตัดให้ก็ ซ้ำกันนี่ล่ะ ถ้ามีเวลา ข้อยบอกแพรว่า เจ้าก็ ตัดหัวข่อยนั่นเป็นต้นแบบ ลองผิดลองถูกก่อนแต่งทรงก่อนฐานบ่ได้เจ้าก็แถไปเลย เพื่ออนาคตเจ้าตัดเก่งขึ้นมา เล็กน้อยนักเรียนเพื่อ ได้เลยเด้อหัว40หัว50บาท บางครั้งในความที่คนอื่นบ่คิดแต่หน่อยก็คิดเด้ คืออยากให้เมียมีอาชีพนะอีกอาชีพหนึ่งคือตัดผม เจ้าก็ตัดเล่นเลย ช่วงนักเรียนเป็นจั่งซี้ตัวนี้ก็แต่งขึ้นแต่งไปแต่งมา เดี๋ยวมันก็เป็นเอง เทื่อนี้ มันเวินไปทางนี้ตัวนี้เทื่อหน้าก็จำไว้อะ แม่นบ่ล่ะ น้อยคนเด้สิเอาหัวมาให้เจ้าเป็นตัวเป็นมาเล่น แม่นบ่ ถ้าตัดบ่ได้ก็ ใส่ถิ้มเลย นี่แหละความคิดที่ คนอื่นเขาบ่คิด ก็บ้านหน่อยขึ้น
เว้าบ่ได้
แล้วเก็บคอ
เจ็บคอ
อมแหกหลาย เจ็บคอง่ามเลยอมจะแหกอมจะแหก
ยัง
นี่เนี่ยเจ็บคอคือกันมั้ง
อืม เว้า
ก็
เว้าไปญาติพี่น้องฟังบ่รู้เรื่อง
ตัวนึงก็เป็นไร
อืม ก็แซ่บ
นั่งยิ้มมาแล้วไม่ต้องว่าหรอกรำคาญ
อยากเว้าอยู่
ต้องว่าหรอกรำคาญ
ใช้เสียงหลายโพด
ตัวคอนเสิร์ตแล้ว
อืม
ล่ำสอดแจ้งเนาะ นางเอกหมอลำ ล่ำสอดแจ้งแล้ว มื้อเช้าฝนก็ตกปล่อยๆนะอากาศมันเปลี่ยน เจ้าไปส่งลูกถืกฝนบ่
อืม
ก็ไปเอ้าเจ้าออกไปน่ะ ข้อยกำลังยกเครื่องซักผ้าลง เอ้าฝนก็ตกนะนี่เนี่ย ถืกฝนบ่เนาะวะ แกงเส้นแล้วมากินเด้อแพ้ ตัวน่ะน่องไก่ น่องไก่เหนียว ตุนไว้เป็นชั่วโมงพุ่นจนว่าอุ้ย ข่อยสิได้ไปเติมแก๊สก่อนแล้วน่ะ
เบิดแล้วทางนี้ก็เบิด
ของไงเหมือนบ่
เบิด
<coughs> เอาซาเล้งไปเด้อ ข้างเอารถไงไป เท่าไหร่ น้ำมัน รถซาเล้งรถมอไซค์ก็มีน้ำมันบ่ ไปดูดอกรถซาเล้ง
นี่แกนั่นอะไรนะ
บ่ได้แกะแล้วเทิร์นหมดเลย ก็แกะ แกะว่ามื้ออื่นไปแต่งใหม่สิบ่
ค่อยไปนำอยู่บ่
หรือสิเอารถใหญ่ไป สามถังบ่
บ่ทันได้มีเงิน
เติมถังหน่อยก่อนถังใหญ่บ่ต้องแต่
ทางเดียว ทางเที่ยวบ่
เติมถังเดียวถังเดียว เติมถังเขียงกับมอไซค์เอาไปรถแล้ว มัดใส่ท้าย
ไปนี่บ้านน้ำมัน
ถังยางเหมือนหรือเปล่า
บ่
ร้อยเดียวนึง
เจ้าอย่าหยิบนั่นน่ะ
ฮะ
ก้าง ค่าคอข่อย
ตั้ง
ค่าคอข่อยดอก
เดี๋ยวก็บอกแล้ว ปลาแล้ว ปลาบ่พอน้ำแข็ง
มันแหลว
มันแล้วเนื้อมันเละ เราก็เสียดายมีนน
ที่เห็นนี่ถ่ายคลิปแล้วก็ว่า มาดูคนทำปลานะคะเพิ่นว่า
ปลาหน่อย
น้ำล้น
โอ้ย อยากเลยพี่น้อง โลลาตายเดี๋ยววะ จักตัวแม่ก็เลยหลายเถอะ ตัวเดียวได้หลายครับ ป้าภารกิจมือ เศร้าเลย ตื่นขึ้น ซักผ้าแปลว่าเรา จัดการแน่ๆไปโรงเรียน อาบน้ำ ป้อนเขา เพื่อจะได้ไป ตอนเช้ามันหนาวไหม ตั้งแต่กระต้มน้ำให้ลูกอาบ ตอนเช้าบ่ได้ต้ม เบอร์อาบ <laughs> แต่คือฟัง กับล้างเดี๋ยวตัวมันหนาวแห้ง เช็ดตัวเอา จะเช็ดปานนั้น จะเช็ดตัวปานนั้นก็สะบั้นอยู่ ลูกข่อย มื้อแลงมื้อสระหัวให้ กลับมาจากเรื่องเก่า เช็ดให้มันเรียบร้อยเลย บอกแม่เพิ่น ผู้ใดอยากได้ปลาร้าสับ สั่งได้เด้อพี่น้อง กระปุกละ 100 บาท ที่เอามาโชว์นี่ แบบสุกแบบดิบ บ่แม่นเอามาโชว์เด้ คือบ่เปิดกิน มันกระปุกอีหยังสิว่า
มาขาย
กระปุกแจ่วบอง
จ้ะ ไป ปลาดุก ลาบปลาดุกตัวเดียวได้หลายค่ะ
ปลาอะไรครับ
ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ปิดบ่ได้อีกแล้วโทรศัพท์ โอ้ย
หรือบ่ได้ กดนั่นเลยแม่ กดดิ หรือบ่